แหม หนุ่มคนนี้ด่าไอ้พรรคส้มสะใจจริงๆครับ ไอ้พรรคส้มนี่มันจ้องแต่จะแก้รัฐธรรมนูญนะมันไม่สนอะไรเลยครับ
มีพรรคพรรคหนึ่งเขาออกมาบอกว่าเขาจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนจะได้กินดีอยู่ดีหืมไอ้การกินดีอยู่ดีของประชาชนมันไม่ได้เกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญที่มึงจะแก้เพียงเพราะผลประโยชน์ของพรรคมึงสีมึงประชาชนไม่ได้อะไรจากตรงนั้นเลยไอ้สิ่งที่พวกมึงควรแก้คือมึงต้องทำงานจริงๆจังๆทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติจริงๆไม่ใช่เข้ามาเพื่อแก้กฎหมายนู่นนี่นั่นเพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มมึงและนโยบายของพวกมึงเองเพราะต่อให้มึงแก้รัฐธรรมนูญตามที่มึงคิดคาดหวังไว้ประชาชนก็ไม่ได้กินดีอยู่ดีลำบากตากตามเหมือนเดิมเพราะไอ้พวกมีตำแหน่งอย่างพวกมึงเนี่ยเอื้ออำนวยแต่นายทุนเอื้ออำนวยหาผลประโยชน์กันเองในกลุ่มสีตัวเองถ้ามึงอยากจะเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนจริงๆนู่นมึงไม่ทำอย่างคุณสุภจีนู่นแก้ไขปัญหาการตลาดพูดน้อยมีมารยาทตั้งใจทำงานไม่เน้นออกสื่อเน้นผลงานนี่คนแบบนี้นี่ถ้าตั้งใจทำงานแบบคุณสุภจีพูดได้คำเดียวเลยไม่มีประชาชนคนไหนหรอกที่เสียดายภาษีไปเป็นเงินเดือนให้เขาอ่ะเพราะเขาทำงานจริงๆไงเดินสายไปทุกประเทศเพื่อการตลาดเอาของในประเทศส่งออกนี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพัฒนาบ้านเมืองไม่ใช่มานั่งจะแก้กฎหมายด้อยค่าทหารไม่ให้ความเคารพสถาบันปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่มีความคิดแย่ๆกับสถาบันแล้วก็ไปเชิดชูสหรัฐอะไรนั่นน่ะพวกมึงก็มีวุฒิการศึกษาที่ดีมีความคิดความอ่านที่ดีมึงไม่รู้เลยเหรอว่าสหรัฐเคยมาช่วยเหลืออะไรประเทศไทยแบบจริงๆจังๆโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์เลยประเทศที่ควรสร้างมิตรสัมพันธ์ด้วยอ่ะนู่นประเทศจีนนู่นก่อนไทยโดนลุมห้าหนึ่งห้าประเทศลุมไทยประเทศเดียวดีที่จีนเข้ามาแทรกแซงช่วยเราไม่งั้นป่านนี้ไทยก็คงไม่เป็นไทยป่านนี้คงเป็นเมืองขึ้นให้ใครประเทศหนึ่งไปแล้วแหมพูดมาได้ไม่มีกษัตริย์องค์ใดสิ้นในสนามรบมึงเกิดทันเหรอและไม่ใช่สถาบันเหรอทุกวันนี้ที่สืบทอดอำนาจมาจากบรรพบุรุษที่รักษาบ้านเมืองไว้อะเขาก็เป็นเชื้อพระวงศ์สืบทอดต่อกันมามึงไม่ให้เกียรติสถาบันมึงก็เหมือนไม่เคารพบรรพบุรุษที่เขายอมเสียเลือดเสียเนื้อสร้างแผ่นดินไว้ให้เราอยู่แล้วแบบนี้มึงจะให้คนอย่างพวกกูเนี่ยชื่นชมคนที่ไม่ให้เกียรติสถาบันเนี่ยนะ